Happy, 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 happy.
One, two, three, four.
โอ้ยจะหาซื้อกล่อง Access Point ยี่ห้อดีจากไหนเนี่ย
นี่ไง ลองใช้กล่อง Engenius EC สามร้อยห้าสิบ ดูสิรับรองเน็ตแรงชัวร์
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กล่อง Engenius นี่มันดียังไง
อ๋อ อัดแน่นด้วยความเร็ว รับส่งข้อมูลสูงถึง สามร้อย เมกะบิต
กล่อง Engenius ECB สามร้อยห้าสิบ อัดแน่นด้วยความเร็วรับส่งข้อมูลสูงถึง สามร้อย เมกะบิต กำลังส่งข้อมูลสูงถึง แปดร้อย เมกะวัตต์ ครอบคลุมพื้นที่การใช้งานได้มาก ไม่ว่าจะกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตในหอพัก โรงเรียน โรงแรม รีสอร์ท อาคารสำนักงานที่ต้องการความเร็วของอินเทอร์เน็ตสูง ว่าแต่ของมันดีขนาดนี้ราคามันจะเท่าไหร่
อ๋อ ไม่แพงไม่แพง ราคาปกตินะ ห้าพันสองร้อย บาท แต่ถ้าซื้อวันนี้ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้จะลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รีบๆเลย
โอ้ แล้วจะไปหาซื้อกล่อง Engenius ECB สามร้อยห้าสิบ ได้จากที่ไหน
โอ้ยหาไม่ยากเลย สามารถหาซื้อได้ตามร้านคอมพิวเตอร์ทุกสาขาทั่วประเทศเลย
ของดีจริง
How do you do? You like me and I like you. Come and take me by the hand, 'cause I wanna be your friend. How do you do? You like me and I like you. Say how do you do you do? How do you do you do?